สวัสดีค่ะพี่น้องเบิ่งนกมาเฮ็ดรังอยู่ในเฮือนจ้า เบิ่งค่ะมันก็ แม่มันย้านค่อยแม่มันบินหนีละ แต่มันก็มาเฝ้าลูกมัน เบิ่งดูค่ะเนี่ยอยู่โคมไฟในเฮือนเนี่ยค่ะเนี่ย นี่ อยู่โคมไฟในบ้านนี่ในครัวนี่ดู อันนั้นมีสองโคม นี่ค่ะหลอดไฟโคมไฟในบ้านเนี่ยค่ะในครัวเนี่ย อ้ายนกมาเฮ็ดรัง นกมาทำรังอยู่ในบ้านเบิ่งเบิ่ง มันเสียงมันได้ยินบ่จ้ะ โอ้ เดี๋ยวมาถ่าย ดูค่ะนะตัวน้อยๆแดงๆ แม่มันกกแม่มันย้านค่อยแม่มันเลยบินหนี เดี๋ยวเขาก็ลงไปแล้วเขามาถ่ายให้เบิ่งจ้านะ เบิ่งดูนะพี่น้องเบิ่ง เอาสูกมันจักโตนะ เบิ่งก่อน โอ้มีสองตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งทำไมมันไม่ลุก ตัวหนึ่งมันมีชีวิตอยู่หรือเปล่าน่ะ โอ้ยยังอ่อนๆอยู่พี่น้องเบิ่งดูนะ ตัวแดงๆอยู่นะพี่น้องนั่นน่ะเห็นบ่ นี่นี่ โอ้ นี่จ้า มีสองตัว โอ้นี่ มันไม่เฮ็ดสุปี สุปีจ้า ไม่เฮ็ดสุปีละ เลขออกว่าเลขที่ดีดีได้197/2เนี่ยมึงดูพี่น้องนกมันมา ทำรัง อยู่โคมไฟเนี่ย โคมไฟในบ้านนี่ไหมเบิ่งไหมนี่นี่ นี่ในครัวนี่นี่ มันมีอยู่สอง ชุดนี่โคมอันนั้นหลอดโคมไฟหนึ่งอันนี้สองเนี่ยนะคะ มันมาเห็ดโอ้ยนี่เห็นไหมคะเนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ยลองดูนะลองดู พี่น้อง ลองดูนะ พูดนะพูดนะแม่มันฮ้องนะจ๊ะ เดี๋ยวสิปล่อยให้แม่มันมาหาลูกมันก่อนมันเนี่ยลองดูนะลองดูพี่น้องลองดู เนี่ยมันอยู่โคมไฟนี่ค่ะในครัวนี่แม่ แม่มันบินอยู่รอบๆพะนะเดี๋ยวมันก็มาแล้วล่ะ มันไปใส่ระบุมันฮ้องอยู่เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็มาหาลูกมันแล้วค่ะ เบิ่งดูนะพี่น้อง มาเฮ็ดทุกปีเนี่ย มาอยู่ในบ้านเนี่ย จ้าพี่น้องเนี่ย เห็นบ่นะ โอ้ เบิ่งดูนะคะ เบิ่งดู เนี่ย เห็นบ่นะคะพี่น้อง มันเฮ็ดอยู่โคมไฟในห้องครัวเนี่ย ในโรงครัวนี่แหม นกตัวนี้จะมาทำรังทุกปี สิมีปีละสองตัว สองตัวนะ เดี๋ยวมันก็บินมาหาลูกมัน แม่มันน่ะ ฮะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู มันอ้าปากเอาแนวกินนะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง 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 ฮะ